นะคะ เราก็จะมาเจอกันในเรื่องของการแก้สมการกำลังสามโดยใช้สูตรของคาร์ดานนั่นเองค่ะ โดยข้อแรกนะคะก็คือสมการกำลังสามของเราก็จะเป็น x ยกกำลังสามบวก เก้าเอ็กซ์ ลบแปดเท่ากับศูนย์อ่าจากตรงนี้นะคะ จากสมการ อ่าจากสมการเนี่ยนะคะ เราจะได้ว่า p ของเรานะคะจะเท่ากับเก้าและ q ของเราก็จะเท่ากับลบแปด อ่า จะได้ a เท่ากับ ลบ ลบแปดหารด้วย สอง บวกกับ square root ของ ลบแปดยกกำลังสองหารด้วยสี่ บวกกับ เก้ายกกำลังสามหารด้วย เจ็ดร้อยยี่เอ่อสองหารด้วยยี่สิบเจ็ดขอโทษค่ะ อ่า แล้วก็จะได้เป็น เศษแปดส่วนสองบวกกับ หกสิบสี่ ส่วนสี่ แล้วก็บวกกับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า หารด้วยยี่สิบเจ็ดนั่นเองค่ะ อ่า แล้วเราก็จะตัดทอนกันได้นะคะ ก็จะได้เป็น สี่บวกอยู่กับ square root ของ สิบหกบวกยี่สิบเจ็ด ซึ่งภายใน square root นะคะ ก็จะบวกกันได้สี่สิบสามนั่นเองค่ะ อ่า เราได้มาแล้วว่า a ของเราคือสี่บวกกับ square root ของสี่สิบสาม ซึ่ง b ของเรานะคะ ก็จะเป็นคู่สังยุตของ a ก็จะได้ว่า b จะเท่ากับสี่ลบกับ square root สี่สิบสาม โอเค ดังนั้น รากทั้งหมดของสมการ x ยกกำลังสาม บวก เก้าเอ็กซ์ ลบแปดเท่ากับศูนย์ ก็คือ รากที่สามของ สี่ บวก รูทสี่สิบสาม แล้วก็บวกอยู่กับรากที่สามของ สี่ลบ รูทสี่สิบสาม อีกสองคำตอบนะคะก็คือ ลบเศษหนึ่งส่วนสอง บวกอยู่กับรากที่สามของ สี่บวกรูทสี่สิบสาม บวกกับ รากที่สามของ สี่ลบ รูทสี่สิบสาม บวกลบ เดี๋ยวขอ ขึ้นบรรทัดใหม่ กับ square root เศษสามส่วนสอง คูณอยู่กับรากที่สามของ สี่บวกรูทสี่สิบสาม ลบ รากที่สามของ สี่ลบ รูทสี่สิบสาม คูณกับ i นั่นเองค่ะ สำหรับข้อหนึ่งนะคะ วิธีทำก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนข้อที่สอง อ่า ข้อที่สองของเรานะคะ โจทย์ก็คือ x ยกกำลังสามลบสาม x บวกรูทสองเท่ากับศูนย์ โอเค ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ จากสมการ จะได้ p เท่ากับลบสาม และ q เท่ากับรูทสองอ่า เราก็จะได้ว่า a ของเรานะคะ เท่ากับ ลบ square root สองส่วนสองบวกกับ รูทสองยกกำลังสอง ส่วนสี่แล้วก็บวกกับ ลบสามทั้งหมดยกกำลังสามส่วนด้วยยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เป็น ลบ square root สองส่วนสองบวกกับ ข้างในนะคะก็จะได้เป็นเศษสองส่วนสี่ ลบกับ ยี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบเจ็ดนั่นเองค่ะ โอเค ตรงนี้นะคะก็จะได้เป็นลบ square root สองส่วนสอง ภายในรากนะคะก็จะได้เป็น เศษหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งซึ่งในตรง นี้นะคะในภายในรากที่สองของเราเนี่ยก็จะได้เป็นลบเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ อ่าซึ่ง ถ้าภายในรากเรา ภายในรากที่สองของเราติดค่าลบใช่ไหมคะเราก็จะดึงตัว i ออกมาได้โอเคมันจะเกี่ยวข้องกับจำนวนเชิงซ้อนนะคะก็จะได้เป็นลบ square root สองส่วนสอง บวกด้วย เศษหนึ่งส่วน รูทสอง i นั่นเองค่ะ ซึ่งไอตัวนี้นะคะเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ จำนวนเชิงซ้อนที่เป็นค่า cos กับค่าไซน์ได้ถูกไหมคะอ่าจากตรงนี้นะคะ โอเค จากตรงนี้ เราก็จะได้ว่า tan เซตาของเรานะคะ จะเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนด้วย square root สองหารด้วย ลบ square root สองส่วนสองซึ่งจะมีค่าเท่ากับ ลบหนึ่งนั่นเองค่ะ อ่า โดยที่ อ่า ค่ามุมของ tan นะคะ tan ที่เท่ากับหนึ่งเนี่ยก็คือ ค่าของพายส่วนสี่ถูกไหมคะ แต่ตรงนี้ tan ของเราติดลบ ซึ่ง ข้างหน้าของเราตรงนี้นะคะ เวลาเขียนเนี่ยเราจะแทนด้วย cos ถูกไหมคะ แต่ตรงนี้เราจะเป็นค่าของไซน์อ่า ค่า cos ของเราเนี่ยติดลบแล้วก็ค่าไซน์ของเราเป็นบวก แสดงว่ามันจะอยู่ quadrant ที่สอง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะเซตาของเราก็จะเท่ากับ พายลบพายส่วนสี่ ก็จะได้เป็นสามพายส่วนสี่นั่นเองค่ะ โอเค เพราะฉะนั้น a ของเราก็จะเขียนได้อีกแบบหนึ่งก็คือ cos สามพายส่วนสี่ บวกด้วย i sin สามพายส่วนสี่ โอเค อ่า แล้วเราบอกว่า a กับ b เนี่ยเป็นสังยุตของกันและกันของกันและกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น b ของเรา ก็จะเท่ากับ cos สามพายส่วนสี่ ลบ i sin สามพายส่วนสี่นั่นเองค่ะ จากตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ว่ารากที่สาม ของ a เนี่ยจะเท่ากับ รากที่สามของ cos สามพายส่วนสี่ บวก i sin สามพายส่วนสี่ ซึ่งจะเท่ากับ cos สามพาย ส่วนสิบสองบวก i sin สามพายส่วนสิบสองอ่า เพราะฉะนั้นนะคะ รากที่สามของ b ของเราก็เหมือนกันค่ะ ในทำนองเดียวกันขอเขียนใหม่แป๊บนึงนะคะ รากที่สามของ b เราก็จะเท่ากับ cos สามพายส่วนสิบสอง ลบกับ i sin สามพายส่วนสิบสองนั่นเอง โอเค อ่า จากตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า และ อ่า รากที่สามของ a บวกกับรากที่สามของ b เนี่ย จะเท่ากับ สอง cos สามพาย ส่วนสิบสอง และ cos และรากที่สามของ a ลบกับรากที่สามของ b นะคะ ก็จะเท่ากับ สอง i sin สามพายส่วนสิบสองนั่นเองค่ะ อ่า ดังนั้นนะคะ ราก ทั้งหมด ของสมการ x ยกกำลังสาม ลบ สาม x บวก square root สองเท่ากับศูนย์ ก็คือ สอง cos สามพายส่วนสิบสอง แล้วก็ เศษหนึ่งส่วนสอง ลบเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ สอง cos สามพายส่วนสิบสอง บวกลบ square root สามส่วนสอง สอง i sin สามพายส่วนสิบสองนั่นเองค่ะ อ่าซึ่งตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเขียนใหม่ได้ ก็จะได้เป็น ลบ cos สามพาย ส่วนสิบสอง บวกลบ square root สาม square root สาม i sin สามพายส่วนสิบสองนั่นเองค่ะ โอเคข้อที่สองก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อมาข้อที่สามของเรา อ่าเหมือนเดิมเลยค่ะก็คือ จากสมการนะคะ จากสมการเนี่ยเราจะได้ว่า p ของเราเท่ากับ ลบเก้าและ q ของเราเนี่ยนะคะจะเท่ากับ หก square root สามอ่า จากตรงนี้นะคะเราก็จะได้ว่า a ของเราเนี่ย เท่ากับ ลบของหก square root สาม หารด้วยสอง บวกกับ square root ของ หก root สามทั้งหมดยกกำลังสอง หารด้วยสี่ แล้วก็บวกกับ ลบเก้าทั้งหมดยกกำลังสามหารด้วยยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เป็น ลบสามรูทสามบวกอยู่กับภายในนี้นะคะ ภายในรากก็จะเป็น หกรูทสามยกกำลังสองสามสิบหกคูณสามเป็นหนึ่งร้อยแปด หารด้วยสี่ แล้วก็บวกอยู่กับ ลบเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าหารด้วยยี่สิบเจ็ด อืมก็จะได้เป็นลบสามรูทสาม บวกกับภายในรากนะคะ ก็จะเป็นยี่สิบเจ็ด บวกด้วยลบยี่สิบเจ็ดซึ่งเราจะเห็นว่าภายในรากของเราเนี่ยนะคะเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นค่า a ของเรา ก็จะเท่ากับลบสามรูทสาม และ b ของเรา ก็จะเท่ากับ ลบสามรูทสามด้วยนั่นเองค่ะโอเค จากตรงนี้นะคะเราก็จะได้ว่า รากที่สามของ a บวกกับรากที่สามของ b เนี่ย จะเท่ากับ ลบ นะคะรากที่สามของ a บวกกับรากที่สามของ b ก็จะได้เป็นรากที่สามของ ลบสามรูทสาม บวกกับรากที่สามของ ลบสามรูทสาม ซึ่งจะเท่ากับ สองคูณกับรากที่สามของ ลบสามรูทสามนั่นเอง อ่า และรากที่สามของ a ลบกับรากที่สามของ b ก็จะเท่ากับ ศูนย์ อ่าเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ว่า ลบเศษหนึ่งส่วนสองที่คูณอยู่กับ รากที่สามของ a บวกกับรากที่สามของ b อ่าแล้วก็บวกลบ square root สาม หารด้วยสองคูณอยู่กับรากที่สามของ a ลบ รากที่สามของ b ก็จะเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง คูณอยู่กับสอง คูณรากที่สาม ของลบสามรูทสามนั่นเองอ่า ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเท่ากับ ลบของรากที่สาม ลบสามรูทสามนั่นเองค่ะ อ่า ดังนั้น รากทั้งหมดของสมการ x ยกกำลังสามลบ เก้า x บวกหก square root สามเท่ากับศูนย์ก็คือ สอง คูณอยู่กับรากที่สามของ ลบสาม root สาม กับ ลบของรากที่สาม ลบสาม root สามแล้วก็ซ้ำกันนะคะ โอเคค่ะ ซึ่งโจทย์ทั้งสามแบบนี้นะคะ ก็ ตามนี้ได้เลยค่ะ